สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สุขุสุคนสุหมองสุบอนเนาะพ่อพ่อกับสองน้องแทนคือเก่าพี่น้องเอ้ย พากันค้นดินเขา ในเฮือน
เก็บเลย
เทพื้นพี่น้องเอ้ย
สบายดี
เทพื้นเฮือนเฮือนครัวของน้องเอิญ น้องอันนี้พี่น้องเอ้ย แม่น้องแทนยังไม่ได้เมื่อยได้แม่น้องแทนท้าทายคลิปพี่น้องเอ้ย ป้าดเพื่อสิเต็มพี่น้องเอ้ย คู่อีใหญ่บ่มีบ่
แล้วก็ลังไปรถเข็นอยู่
เออกำลังไปเอารถเข็นพี่น้อง ไปเอารถเข็นอยู่ใส่ กำลังไปเอารถเข็นพี่น้องเอ้ย เอากระเข็นเขาในผู้ใดมันสบายก็ได้ใส่รถเข็น
เกี่ยวข่าวว่านี่
มื้อนี้วันวัน
มาบอกว่าสิเล็กมาอยู่
เปลี่ยนสถานที่นะพี่น้อง
ปูนเทไหม เทซะก่อน แต่งหนามก่อน
สะก่อนบ่
ซะซะ มันดินใต้ลายนี่ เอาขึ้นนับดินไหม นะใต้วาง มันเป็นแบบนี้ แต่ง ปลูกแต่งก็ไปลุ่มว่า แต่เอาหน้ารถมันเสีย เออ
ต่อบ่
บุ้ยหมดทิ้งเอาซ้ายแล้ว
น้องเอิญน้องอันเฮือนหญ้าเอิญเนาะเพิ่นต่อครัวออกไปพี่น้องเอ้ย
โอ้ ของเจ้ากินแบบ
อืม
สองศอกหนึ่งโอ้เจ้าว่าเอาไปแล้ว
พอดีอยู่ดอกปูนนะ
โอ้ยบ่
บ้าแล้ว เอ๊ะ อะไรก็ ให้พ่อกับพ่อแล้ว เนาะ แตกมันแตกดินมันก็ป่ายังสู ตัวมันก้อนใหญ่ออกด้วยติด
เพราะว่าบื้ออื่นเพิ่นสิทาสีพี่น้องเอ้ยทาเบิดหลังนี่ปู่ ทาเบิดหลังพี่น้องเอ้ย
ใช่ พอสำได้แล้ว บุ้ยมาที่
บ่บ่พอดอก
มันมีหมักหินพอเก็บหมักหินแล้วมาก่อน สอง อันนั้นมันคือสอบสองสอบเนาะ ยังไม่ได้สามใครเนี่ย
เอาสูงอยู่บ่ในปู่
ทำปูนเหรอ
เอาสูงบ่วะ
เก็บแล้ว พออยากขึ้นก่อน
อืม
ก่อนหนึ่งนะ
เพิ่นอยากเอาขึ้นเกาะหนึ่งพี่น้องเอ้ย
เงินบริเวณการเป็นยังดอก
เพิ่นว่าอยากเอาขึ้นเกาะหนึ่ง ทรายเนาะเรือ เนาะพี่น้อง ทรายน่ะอาจสิเรือเพราะว่าทรายมันเกาะใหญ่
ได้ป่ะเจ้า มันอยู่
เออเอาน้ำมักใส่มันก็โยกแล้วนี่
ของมันครบ
เขามาสักอย่างหน่อยเนาะ โอ้ย
อืม กำลังหดน้ำให้มันเจ็บ อืม กำลังใส่น้ำให้มันเจ็บ เจ็บแล้วบัดนี้เลยเอาปูนเขาเอาบ่ปูบัดนี้
บุ้ยหมักหิน
บ่มีหมักหินใส่พี่น้องเอ้ยมีแต่ปูนกับทราย มีแต่ปูนกับทราย อืม ทางนี้พระทาสีเฮือน ทาสีประตูบ่แม่นทาสีเฮือน ทาสีประตู
หวาน
สองร้อย
กำลังเริ่มพี่น้องเอ้ย
ถอกตอก
กำลังถอก
ฮะ
พอน้องแทนกับปู่กำลังเทปูนพี่น้องเอ้ยมันสิพ่ออีบ่ปู่ปูนนี่
โอ้
พ่อบ่
เกือบเบิดแชนสองมือช่วยช่วยยังเละเละเขาสิหูติ
ต้องปะ
ใช่อยู่
ปูนซองทงพี่น้องเอ้ยอาจสิพอจักสิพอหรือบ่พอพี่น้องเอ้ย
บอกไปจะปากจะปาก
มันบ่มีอันมันบ่มีหิน เจ้านะเฮ้ย
ทางลุ่มนะเขาบ่ได้เอาขึ้นมาเขาปลูกไว้
พ่อน้องแทนนี่สบายดีปะลุงพ่อแม่พี่น้องนะแม่หมอหานี่
ทง
สวัสดีพี่น้อง
ธงสมบัติ
ตรงมากระทุน ตรงลูกปืน
ประเทศพืชบริใช้หินม่วง มันจะแตกระบาดถึงกัน ว่า บ่มีหินใช่
อันนี้บริเหตุถึง อาทิตย์หนึ่งฮื้อ
เออคะแนนนั้นคือ เออ
คือบ่เอาอันหินเท่าทางนะคนมาใส่
อาทิตย์หนึ่งคือ
โอ้ยบ่แตกดอก แตกได้ไหนตลาดแถวนั้นดิเขาใส่ที่นี่บ่ ก้อนขีดนะ
ประเด็นขาบต้นเนี่ยนะ
คอนกรีตเขาก็ใช้หินคือเก่า
ยัง ยัง
ใช้หินคือกัน เนาะแต่
ไปตัวนี้
เอานี่กูให้สิพัน
มาพ่อบอกน้ำไปแล้วพ่อ
เดี๋ยวพูดนะวะ
เอาหิน
ไปเอาหินอีหยังไม่ใช่
เอาปูนเอาปูน
เราไปสตีเสด็จ
มึงไปซื้อหยัง เอา
คือว่าอยู่ใช่แล้วแล้ว
บ่ ของเอา
โอ้ย
ใช้จำกัดเบิดเลย
อยู่ใช้รถเข็นตักใช้รถเข็น
ยังถ่ายแบบนี้
อืม
อยู่มาดับลงดับลง คุณ คุณจะสอบ ออกมา
สองมือเบิดแปดสิบพัน
สอบ เออ
อันนี้เลย โอเคกูนี่บอกกูมาจากไหน
ยังว่าอีกเลย
กูไม่ ยืมสิบหกพันมึงเอาหายกูหกอันเบอร์สาบาทกับ เงินกี่ เล็กพันกูให้หายสิบพัน กูจะมีสิบหกพัน เหล็กถูกถือไปมา เอามาไม่ใช่นี่ เอากระตุกขึ้นเนี่ย เอามา
แต่เราว่าเกาะอยู่ ดินได้เอาปูนมาสอบ
เอากระสอบน่ะออกแล้วก็เฮ้ย
เป็นประชม
พองแทนผสมปูนพี่น้องเอ้ย ทรายกับเบิดพอดี
ก็เหมือนที่เรื่อง
เห็ดแบบพอเพียงพี่น้องเอ้ย เห็ดตามหาบ่มี มีหยังก็ใส่อันนั้นเลยเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า เงินมันจุบ ซำนี่พี่น้องเอ้ย
มีเกลือใส่เกลือ
จะพันหอกมันยังอีก อย่าลืมซื้อ
ปูนมาลงอีกช่องลูกนี่กูว่าแข็งปักเลยแหละ
โอ้ย
เฮ้ยจะปูนอยู่ในหิน
งไปลำไปเลย
ประจำวันนะพี่น้องเนาะ อยู่ตามพอเพียง
เอาไว้ไปเอามา
สิบสองคู่
บุกเกี่ยวกับสิบสองที่ดินอยู่นี่ยังมันจะคู่รถ รถคนใดหนึ่ง
ดินใช่อันเดียวกันที่บ่
เออ มันใจร้ายเนี่ย
มันเปียกกันดันรถ
ปูนมาอีกแล้วพี่น้องสอบหนึ่งผลิตเป็นสาม
หลายคือกัน
อยากย่ำลงนี่เป็นอะไร
สามสอบ
สี่เส้นเลยน้ำดูแค่นั้นมันก็กัน
ใส่แล้วคันใส่ร้ายแล้วผัดน้ำมันก็ อะไร แจกมันก็เป็นเรื่องอยู่แล้ว
อืม
มันแจกอยู่แล้ว
เห็ดคักไปเลย กี่ต้มพี่น้องเอ้ย อืม
โอ้ไปใช้น้ำ อ่าใช้ดินทั้งนั้นทางกระแพงเงิน
แค่คือ
มันบ่เปียกใช้ได้กี่ดินทราย
พัฒนา
ฮะ
พัฒนา
อะไร
มันบ่ทันอิ่มน้ำ
ดินทราย
ก่อนหนึ่ง
มันก็บ่แน่น
ทำบล็อกก่อนหนึ่งประมาณ
ดินบ่ทันอิ่มน้ำ
คือบ่จ้อในหูมันอะหูอันน้ำไหลลง
ธรรมดามาแม่มือเช้าจึงอันนั้น
โอ้ย เจ็บเลย
ยังมาใช่
ไอ้ได้จะเจ็บ
มาน้ำมันดินทรายมันอิ่มก่อนบ่ น้ำดิน
เจอพ่อน้องแทนลุยแล้วพี่น้องเอ้ย
ลุยที่สุดเลย
ระวังแต่งัวและเขามา
ลุยขี้ตมแล้ว
เขาท็อปอัดไว้นั่น เดี๋ยว
มาแม่สิ
พ่อน้องแทนลุยขี้ตมแล้วพี่น้องเอ้ยพ่อน้องแทน
ปูนบ่ทันอิ่มนะ
ได้ปลาจิโตแล้วพ่อน้องแทน
มาบิลลี่
ดินที่ต้มมันไข่เหรอตัว
หายว่าซ้ำอันนั้นนี่กลางนี่
มันดินปูนนี่ที่
แม่โต
ตัวมันติกาด
อืมใช่โลดมันดินบ่ทันอิ่มนะ
ตี
มันคงอะไรเงี้ย
ลิตีก็พี่ลิ
มันจะกวาดปูนใช่ไหม
มันไม่ได้ใส่
แขนเลยเหรอ
เออแขนเลย
มันจี
บาทนี่
ได้ บ่ทันได้ปาด
คงอะไรเงี้ย
มันจีรุนกลางนะ
บ่โดนดอก แล้ว
โน่นก็มันสิเป็นหยังให้มันค่อยลงลุ่มพู
ของใหญ่ไปเลย
มันโน่นมาทางผาพี่ จอหูมันทางนั้นใส่ท่อลง มันหลังเออ ดินมันอิ่มนั่นดินมันอิ่มนั่น
รถเราแพท สิ
อืม มันทันอิ่มนะ
ใกล้สิเป็น จริงแล้วพี่น้องเอ้ย
สุดยอด สั่งเลย เป็น รถโป๊ะ
โอ้เสื้อผ้าพ่อน้องแทน ปูนผงผงใส่บนเป็นตาเบิ่งเลย
ซึ่งมันจะ มันเด็กว่ามันกินน้ำ
กินน้ำ เกียไปข้าวเดียวอะไร
น้ำไหลลงมาสู่โป๊ะ
ตามที่เหรอ
โอ้ยต่ำ
ไหลมันต่ำพูนแล้วมันจะเป็นยัง
เออมันต่ำอยู่
แต่ว่าคือสิบ่มีหลังคาหรอกพี่น้องเอ้ย ล้างถ้วยล้างบ้วงก็สิล้างตากแดด
ไหลลงแก่ เลย
ใส่เขา
ไม่ตัวลุกขึ้นเลยที่ตายนะ
ต่อลงไปเลย
ปูนได้เลยนะ
แล้วแล้วพี่น้องเอ้ย
เอ้ย
หากยังบ่แล้วคัก
จักไปทางในเบิดน้ำบานนี่
เออ
มันดื่มลงแล้ว ดื่มลงใต้
ได้ลงได้มันเดี๋ยวจะไปกวดกันได้เลย
มันนู่นเลย
มันช้างมันปล่อยลงเลย
มันค่อยลงบ่อนเดียวติ
เป็นมาหาพาพี่มันค่อยลงทางนั้นมันก็ไล่ลง
ปาดปาดบ่เป็น
ว้าย
คนเคยขาด
แก้ขึ้นมา
แล้วเขาบอกให้ไปเฮียนไปเฮียน
ว้ายบอกแย่ มันขึ้นไปแล้ว โอ้ย
อืม
ลูกมัน ละเอียดแล้วก็ย่าหมดแล้ว
ป้าว่าสิมานอนเลย
มีแต่น้ำปูนเทนะ
แล้วยังสิปูกระเบื้องอยู่
เอาเลย
ไปสิ
ฮะ เดี๋ยว บัดแล้ว
คือกระเบื้องมาเลยแล้วนี่วางใช่แล้วเนี่ย
มือใหม่พี่น้องเอ้ย กวด
บ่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 วู้สิปาดให้เบิ่งนี่
อันนั้นก็บ่เป็น
ไหน
บ่เข้าตาดิ นี่มึงเข้าปาดน่ะ วู้
โอ้ เอาเฮ็ดไปละ
ลูกมันละเอียดแล้วก็ย่าเลยแล้วยังว่า
บ่แล้ว
สิบ่แล้วยังมันมีแต่ปูนเลย
เห็นบางบาง
มีแต่ปูนในน้ำมันไหลลวงๆเออ
เอายังมากมายเด้
บ้า เฮ็ดคักแน่แล้วเนาะเว้า ตั้งเทิงนี่ปูนบ่อย่างนี้นะ
บ่มีในใดมีแต่น้ำปูน
น่าปุ่นล้วนๆเลยเจ้าว่าสิยังซั่น
เออ บ่บ่มีปูนบ่มีปูน
น้ำลายโพดแล้ว
บ่หลาย
บ่หลายเดี๋ยวมันก็ซื้อเดี๋ยวมันก็เบิดบ่เฮิ
เจ้า
นะพี่
งดอก
สิหาเอามันนู่นทางใด
ใช่มันบ่ทันได้
โอ้ยโน่นถึงปุ่นแล้ว
โนนเทิง
สิกวาดให้นี่
ขนาดมันเบิดเห็นบ่น่ะปูนหั่นน่ะนะเจ้าบ่น่ะ
โย
กระล้นอีกเหยียบอีกดู
เริ่มแข็งลงเลย
เจอสีมือพอน้องแทนเฮ็ดพี่น้องเอ้ยพอน้องแทนนี่สิได้อัน เมื่อเฮ็ดเฮือนตัวเองอยู่พี่น้องเอ้ยจากงามใดดอกพี่น้องเอ้ยคือสิบ่มีโอกาสดอก
นั่นเด้ ทางมันทางนั้นน่ะ
มันยังเป็นคุ้มอยู่ได้ทางปุ่นนะบ่แพทย์
บ่มันไปแล้วน้ำมันไหลลงไปโฮมมันก็เซาะลงไปเลย
บ่แล้วอยู่ในวังหั่นนะ
จอหูมันไหลอ้วลงไปเลย
นี่นี่
บ่ผู้ผู้อยู่แจ๋ผู้
ได้ไหน
แจ๋ทั้งผู้
ลงไปกวดขึ้นมาอีกเฮ้ย
บ่มันเป็นคุ้ม
มันค่อยไปแล้วถ้าแก่ไปแล้ว
เดี๋ยวปาดไม้ล้มบ่ทันได้เพียงได้นี่นะ
นี่
เออ ปาดเป็นผู้ล
หวานลงตัวเนาะ
เออปาดลงลูก
คัดมันมันมันกล้าม ไหลลิ้นเลย
เจ้าอยากให้มันอะไรเจ้าก็ปูนมาลงอีก จอบหนึ่งห้วยหนามัน
บ่
ขัดมันเลย
อ่า
เดี๋ยวมึงงง
นี่กวดไปรถครับกวดไป
มื่นแล้วมัน
ทางนี้มันหนาเลย
เป็นหมื่นนะเอาเป็ดแล้วมาปล่อยจังบ่ลืม
<laughs> สไลเดอร์เลยบ่
นี่ๆมองไปเหยียบลงเด้อ
โอ้พอน้องแทนนี่ใส่ได้พี่น้องเอ้ยสีมือ
ไก่ปล่อยใส่
สีมือใส่ได้พี่น้องเอ้ย
ฝีมือ นะบ่ ฝีมือว่าแม่นอะนะ
ฮะ แม่นยังปู
เออ รูปรูปรูปมันละเอียดพ่อโลด
ไก่สิเป็น
เออ
ของจริงนะพี่น้องในรายการแม่น้องแทนกับสิเดล่าแหล้วเนาะพี่น้องเนาะคลิปหน้าพอกันใหม่อยู่ดีไม่แห้งสู่ผู้สุคน
เมียนแห้งไว้
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องแทนเนาะบ๊ายบาย